คำไหว้พระเจ้าสิบชาติ ตอนคำไหว้พระมโหสถ ว่าดังนี้ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho namo ข้าจะไหว้พระมโหสถ โพธิสัตโต ภิญโญ ด้วยปัญญาบารมี พระชินสีห์อุบัติบังเกิด เลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทอง ฉัพพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมี อเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามด้วยสำเภาแก้ว ข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่อง ข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน